มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอย ปกรณ์แจ้งข่าวติดโควิด สิบเก้า ค่ะ พระเอกดังบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ โพสต์อินสตาแกรมแจ้งข่าวตรวจพบติดโควิด สิบเก้า นะคะ ระบุว่าขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับตัวผมได้รับทราบนะครับ ผมเพิ่งได้รับแจ้งผลการตรวจโควิด แบบ พี ซี อาร์ Test วันนี้ พบว่าผลเป็นบวก ผมติดโควิดนะครับ ผมเพิ่งจะมีอาการเจ็บคอ มึนมึนหัว คล้ายจะมีไข้อ่อนๆ กลางดึกเมื่อคืนที่บ้าน วันนี้ก็เลยไปตรวจผลเป็นบวก และกำลังจะเข้าสู่กระบวนการรับการรักษาตามขั้นตอนครับ ก็เลยมาแจ้งให้ทุกท่านที่พบเจอผมในช่วงที่ผ่านมา ได้ทำการสังเกตอาการของตนเองด้วยนะครับ ผมขอโทษและขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ครับ รวมไปถึงขอโทษสำหรับงานทุกอย่าง หลังจากนี้ที่อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ยังไงผมเองจะรีบติดต่อส่วนตัวไปครับ ขออภัยในความไม่สะดวกจากใจอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นใต้ภาพว่าแจ้งให้ทราบครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงนะครับ แฮชแท็ก วาเลนไทน์เดย์ของฉัน บอย ปกรณ์แจ้งติดโควิด สิบเก้า ค่ะ ทางทีมงานเองขอให้คุณบอย ปกรณ์หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ